ร้าน Steam Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star Rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงอัปเดตที่เอ่อสิบเอ็ดอ่ะ ว่าเราควรจะทำตัวยังไงหลังจากที่หายไปนานมากนะครับสำหรับแบบนี้นะก็ ไม่ถือว่านานมากหรอกนะครับ ไม่ถึง สอง อาทิตย์นะครับ แต่ก็เกือบเกือบสองอาทิตย์เลยนะ แต่พี่มองว่าที่เขาแก้มานะครับ ก็อย่างที่พูดไปในคลิปที่โพสต์วันที่เกมเปิดเลยนะครับ อ่ะเขาแก้ได้เร็วดีนะครับสำหรับพี่คิดว่าเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าต้องแก้ปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนโมเดลนะครับทำ map ใหม่เหมือนเหมือนเปลี่ยน map ใหม่เลยนะครับ เหมือนเปลี่ยนแบบละครในด่านใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนอะไรให้มันแบบไม่โดนไม่เสี่ยงโดนลิขสิทธิ์อีกนะครับ ไม่งั้น map อาจจะบินก็เป็นได้นะครับอ่ะมันเลยทำให้ หลายๆคนอาจจะเลิกเล่นไปนะครับอ่ะนี่เลย ในเรื่องอัปเดต สิบเอ็ด นะครับ ที่มีระบบใหม่เข้ามาก็คือเจ้าตู้ที่พี่เรียกเป็นตู้ฟักไข่ก็คือตู้เพิ่มเวลนะครับ อ่ะมันทำให้มี สอง ตู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใส่ตัวละครเพิ่มเวลไปได้นะครับอ่ะถ้าใครสงสัยว่าพี่ครับผมควรใส่ตัวละครใส่ตู้ไข่ เวลเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำให้เราดูด่านล่าสุดที่เราอยู่นะครับ แล้วก็สมมุติว่าพี่อยู่ด่านเป็นวันพันแมนนะครับ อ่ะนี่เลย ถ้าใครเปิดไข่ตรงเนี้ยอ่ะนี่ครับแล้วก็ยัดเวลไปแล้วนะครับ ตู้เนี้ยได้ประมาณตัวละร้อยยี่สิบเวลอ่ะอย่างที่เราเห็นกันนะครับ พี่ก็แนะนำให้เรายัดเวลไปประมาณ สิบห้าเวลขึ้นไปนะครับ เราค่อยเอาไปใส่ตู้นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราต้องการต้องการเอาตัวละครที่เราจะอยากอัพเวลนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องมา เอ เอฟ เค เปิดตู้แล้วก็เอาไปยัดเวลนะครับ ใส่ใส่เครื่องเจ้าเครื่องเพิ่มเวลตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เราเพิ่มเลเวลตัวละครจนกว่าเราจะไม่สามารถเพิ่มมันได้อีกนะครับ ง่ายๆอ่ะจนจนกว่าแบบเรายัดไอ้พวก Epic กับ Mythic Shiny ตั้งแต่ Epic Legend Mythic Shiny Mythic ไม่มีใครเอา Mythic Shiny ไปทับหรอกเนาะ ก็เป็นพวก Mythic Legend แล้วก็ Epic นะครับ ยัดเวลเริ่มไม่ขึ้นแล้ว เวลเริ่มไม่ขึ้นคือยังไงก็คือเดี๋ยวพี่เพิ่มไปดูนะครับเอาเป็นโกโจแล้วกันนะ โกโจซาโตรุนะครับปึ๊บ อ่ะอย่างเงี้ยที่เรียกว่าเวลเริ่มไม่ขึ้นนะครับเพราะมันขึ้นแบบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันนี้อาจจะแบบตัวละครน้อยนะครับ แต่ว่าพี่เทียบให้ดูเฉยนะครับ ถ้าเพิ่มแค่นี้แล้วเนี่ยเราสามารถยัดเข้าตู้ฟักไข่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พี่แนะนำให้ประมาณสักห้าวันอ่ะถ้าใครแบบโอ้พี่ห้าวันมันนานเหมือนกันอ่ะก็ใส่ไปสัก สองสาม วันก็ได้นะครับ วันสองวันก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งเวลในเวลหลังๆเนี่ยมันทำให้ base damage ของแต่ละตัวละครเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักตัวหนึ่ง เป็นเจ้าแบทแมน <laughs> นึกถึงไอ้นั่นเลย เอ่อเป็นตัว craft shiny นะครับเวลหลังเนี่ยเวลเอ่อมันเพิ่มเยอะมากๆนะครับอ่ะอย่าง ร้อยห้าแปดนะครับเห็นไหม เก้าจุดสี่ บี นะครับพอเป็นร้อยห้าเก้าปุ๊บอ่ะเพิ่มเป็น สิบ บี นะครับ อ่ะตรงนี้พอเป็นร้อยหกสิบปุ๊บอ่ะนี่ครับเพิ่มมาอีกหนึ่ง บี นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวละครพี่ถึงแนะนำว่าถ้ายัดเวลไม่ไหวจริงๆถึงจะเข้าตู้ถึงจะคุ้มนะครับแล้วก็เราจำเป็นต้องมีตัวสำรองในการเล่นนะครับอ่ะอย่างทีมพี่ตอนนี้เนี่ย ก็มีตัวสำรองอยู่หนึ่งตัวนะครับก็คือ เอาอิจิโกะมาเป็นตัวสำรองนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าพี่อัพโกโจจนถึงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่ถึงจะเอาเข้าตู้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็เอามันพวกนี้มาใช้นะครับถึง damage เราจะลดนะครับสมมติพี่เอาตัวนี้เข้าตู้นะครับอันนี้พี่ไปเลยนะครับก็เอาตัวนี้มาใช้เนี่ย damage คลิกพี่ก็จะลดใช่ไหมอ่ะตรงนี้นะครับแต่อย่างน้อยนะครับเราก็ยังมีตัวทดแทนทดทดแทนทดแทนอะไรวะทดแทนนะครับถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะ damage ลดไปแบบ ป๊อปภาพเหมือนกันนะครับอ่ะอย่างที่เราเห็นกันนะ อ่ะปุ๊บ ห้าจุดสามหนึ่ง บี นะครับ อันนี้คือแค่ damage คลิกนะครับไม่ได้รวม ดี พี เอส นะครับอ่ะนี่เลยปุ๊บพอใส่ตัวมาเพิ่มปุ๊บอ่ะเพิ่มมาเยอะนะครับอันนี้ถือไว้เพิ่มเยอะนะอ่ะนี่นะครับพี่ถึงบอกว่าเอ่อถ้าใครอยากเอาตัวเข้าตู้นะครับก็แนะนำให้มีตัวสำรองไว้สักนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนเรื่องเลเวลแต่ละตัวเนี่ยดูยังไงนะครับก็ อย่างที่พี่บอกไปนะครับจนกว่าเราจะยัดเวลขึ้นยากนะถ้าใครยังอยู่ที่โลกโลกแบบโลกเก่าๆนะครับก็แนะนำให้ดันให้เวลเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยมาเปิดด่านนะครับก็คือ สมมุติถ้าใครอยู่ด่านสักอ่าวันพันแมนนะครับถ้าอยากแบบรีบไปโลกหน้านะครับก็คือไปโลกของ เจ้าเจ็ดบาทนะครับตอนนี้เป็นเก้าบาทไปแล้ว <laughs> อ่ะนี่นะครับ ก็ให้เรายัดเวลตัวละครนะครับให้ถึงประมาณสักร้อย สามสิบห้าขึ้นไปนะครับขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำก็คือร้อยสามสิบห้านะครับไม่ก็ที่ดีก็ประมาณสักร้อยสี่สิบไปเลยก็ดีนะครับอาจจะเป็นสักร้อยสี่สิบสามก็ดีนะครับสำหรับตู้นี้นะแนะนำให้เป็นร้อยสี่สิบสามก็ดีนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนโลกนะครับอ่ามันจะทำให้เราเล่นได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราลง rate ได้นะครับไม่ยากเกินไปนะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องตัวที่พี่แนะนำนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยถ้าอยากรู้นะครับว่าพี่ผมปลดด่านมาแล้วผมควรเล่นยังไงก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับว่าควรเอาหาตัวอะไรมาใช้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงวิธีกรณีที่แบบผมรีบปลดด่านมาเพื่อที่จะแบบ สุ่มตัวดีๆแล้วก็ลงได้ทุก rate นะครับก็คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มาพูดอีกทีนะอ่ะส่วน อี พี นี้พี่จะพูดถึงเรื่องเรื่องนี้แหละครับเรื่องที่เกี่ยวกับ ใส่ตู้ไข่ยังไงนะครับให้คุ้ม อ่ะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้มีสองตู้นะครับก็คือตู้ของ One Punch Man กับตู้ของ Slayer Corp นะครับหรือ Slayer Army ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ หรือของด่าน Demon Slayer นั่นเองนะครับ มีสองตู้นะครับไม่มีตู้ไหนดีกว่ากันนะครับเป็นใช้หนึ่งเวลต่อหนึ่งวันเหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่เลย หนึ่งเวลต่อหนึ่งวันเหมือนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็แต่ที่พี่บอกไปนะครับแนะนำให้เรายัดเวลไปให้สุดจนกว่าที่เราจะไม่สามารถยัดได้นะครับแล้วก็ อยากให้ตัวละครเราเก่งเร็วๆนะครับก็จะประมาณนี้เรื่องนี้นะครับ จบไปเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องตัวละครที่ตก meta แล้วกันนะครับเอ่ออย่างแรกนะครับ เรื่องตัวละครที่ตก meta เนี่ยพี่มองมอง เกี่ยวกับเอ่อ base damage นะครับอ่ะมาดูที่โลกล่าสุดอ่ะมาดูที่แฟ้มตรงนี้นะครับ อ่ะนี่เลย base damage ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ ตัวละครที่พี่คิดว่าเป็นตัวรับที่ตก meta นะครับ ก็จะเป็นพวกที่มี base damage ไม่ถึง สองร้อย นะครับฟังไม่ผิดนะครับ ไม่ถึง สองร้อย นะครับ ก็พี่คิดว่าเริ่มไม่ค่อยน่าใช้นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีตัวใช้จริงๆนะครับ พวกเจ้าไอเซนกับอลิสก็ยังน่าใช้เหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้พี่มองว่าเป็นตัวที่ยังพอเล่นได้นะครับ อาจจะแบบจากเอ่ออยู่คัดเอ่อ ที เอส เนี่ยอาจจะลงมาอยู่ที่ A นะครับพวก เอส เอส ก็จะมีพวกแบบตัวรับเอ่อ Mythic Shiny นะครับ แล้วก็ตัว craft Shiny เจ้าอิจิโกะตัวนี้นะครับ ที่เป็นร่าง Shiny เนี่ยตก meta เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า base damage อย่างที่เห็นนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จะห่างจาก ตัวรับปกติแค่ สองร้อยสี่สิบ ตัวรับโลกล่าสุดครับ ถามว่าทำไมถึงตก meta นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่อัพเวลยากนะครับ เป็นตัวเอ่อพวกตัว craft shiny เนี่ยจะเป็นตัว craft ที่อัพเวลยากนะครับพี่ถึงใส่โกโจสมองสามไปนะครับ อ่ะนี่เลยพี่ถึงไม่เปลี่ยนนะครับบางคนเนี่ยยัดเวลขนาดนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบพวก อ่า damage ยัดเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะแบบจะได้ตีแรงๆนะ แต่ว่าพี่ยังใช้สมองเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงสองร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ตัวที่ตก meta นะครับ เรื่องตัวรับก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวทุกตัวยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังน่าเล่นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้สักสาม สามด่านสุดท้ายนะครับ เป็นตัวรับนะครับ สักสี่ด่านสุดท้ายก็ยังพอไหวนะครับอ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ base damage มันเด้งห่างกันเยอะนะตัว ตัวรับในด่านตั้งแต่ด่านเจ็ดบาปขึ้น ด่านเจ็ดบาปเนี่ยหลังเจ็ดบาปมาก็ base damage ก็เด้งห่างจาก ด่านของวันพันแมนไปเยอะมากนะครับนี่เลย เรื่อง base damage shiny ก็ไม่ห่างกันเยอะมากนะครับ ก็ยังถือว่าห่างกันประมาณหนึ่งอ่ะแต่ว่าโลกล่าสุดยัง bug อยู่นะครับ ไม่สามารถดูร่าง shiny ของตัวรับได้นะครับ แล้วก็ตัว mythic shiny ใช้ได้ไหมพี่ว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าใครสุ่มได้หลาย ๆ ตัวก็แนะนำให้ทำเป็นตัว craft ดีกว่านะครับ ตัว craft shiny ที่มาดูตรงนี้นะครับแล้วก็กด shiny craft นะครับตรงนี้เลย ก็ถ้าใครอยากเลือก passive นะครับพี่ทำเรื่องคลิป passive แล้วว่าตัวไหนถ้าตัวไหนได้ passive ดีๆมาแล้วทำยังไงให้ได้นะครับ ในสำหรับตัว craft นะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องคลิปนั้นเดี๋ยว ถ้าใครหาไม่เจอก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เอ่อแล้วก็พี่เพิ่มเป็น playlist แล้วนะครับสำหรับอยากเทพต้องดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน อี พี ของอยากเทพต้องดูนะครับ เพราะว่าเอ่อการที่ map ปิดไปเป็นอาทิตย์นะครับ มันจะทำให้เราอาจจะไปทางต่อไปไม่ถูกนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับ ก็คือไม่รู้จะกลับมาเล่นแบบไหนนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วนะครับยังวิธีเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่เรื่องโมเดลที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเรื่องตู้ไข่มาเพิ่มนะครับ ตู้เปิดไข่ตรงนี้นะครับที่มาเพิ่มนะ นี่นะครับแล้วก็เวลเพิ่มไปสองร้อยนะครับ เอ่อ base damage สองร้อยเนี่ยเวลตอนเวลสองร้อยนะครับ damage เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักตัวแล้วกันอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ แบทฮีโร่นะปุ๊บปุ๊บอ่ะนี่นะครับ เก้าร้อยสี่สิบ B นะครับก่อนหน้านี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ max ก็คือแค่หกสิบเอ็ด B นะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะขึ้นทีแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อเหมือนแอดมินจะเคยทำให้ก่อนเนี่ยเวลสามร้อยนะครับหลุดมาใน spoil ก่อนหน้านู้นเลยนะครับแต่อัปเดตเก่าๆนะครับตอนที่ต่อยเป็นทีนะครับ ประมาณสองทีหรือเปล่านะครับเวลสามร้อยนะตอนนี้เวลสองร้อยแล้วนะครับใกล้ถึง เอ่อไม่รู้ว่าจะมีถึงอัปเดตยี่สิบไหมนะครับเพราะว่าแม้แต่ละอย่างที่เข้ามานะครับมีลิขสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ คลิปนี้ก็บ่นเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าพี่แนะนำให้เราฟังสักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ กลับมาเล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเรื่องเข้าตู้พี่ก็แนะนำไปแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ